สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศอยู่ตรงข้ามแพลทินัมนะคะ ฝั่งนี้คือตลาดประตูน้ำค่ะ หรือซอยเพชรบุรีที่ 21 นะคะ ปากทางเข้าเนี่ยจะเป็นห้างซิตี้คอมเพล็กซ์ค่ะ เดี๋ยวให้ดูในซอยนิดนึงนะ ถ้าเพื่อนๆจะมาตลาดประตูน้ำเข้าซอยไปจะเห็นตึกใบหยก2ตึกคู่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งแพลทินัมค่ะ จะมีร้านอาหารนะคะ อยู่ทางด้านหน้าห้างแพลทินัมเราไปเดินเล่นกันนะคะ จุดหมายปลายทางของเราวันนี้คือตรงเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ คือริชจะเริ่มเดินจากตรงนี้ไปเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง ตรงนี้คือห้างนะคะ กรุงทองพลาซ่า กรุงทองพลาซ่าจะมีเสื้อผ้านะคะ หลายหลายแบบนะคะ แล้วก็หลายหลายวัยด้วย แต่ว่าชั้น 2เนี่ย ชั้น 3เนี่ยจะเน้นแบบเสื้อผ้าคนอวบนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ริศเข้าไปถ่ายในตลาดประตูน้ำค่ะ แล้วก็พาเดินมาพาเพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศในห้างกันนะคะ เสื้อผ้าสวยนะคะ แล้วแอร์เย็นด้วยไม่ร้อนนะคะ ราคาไม่แพง ราคานี้ก็อยู่ที่ 200 200 กว่าบาท 400 400 กว่าบาทนะคะ แล้วแต่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบบไหน จากกรุงทองนี่สามารถเดินออกมาทางนี้ได้เลยนะเมื่อกี้ที่ไม่รู้นะคะนี่ก็ลงไปทะลุผิดซอยเข้าไปออกซอยด้านข้าง นี่ค่ะ ถ้ามาจากแพลตินัมเข้ามาได้เลยนะคะ เนี่ยชั้นนี้เสื้อผ้าเยอะ ถนนเพชรบุรีนะคะ ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นแยกประตูน้ำค่ะ เลี้ยวขวาไปเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ไปราชดำริก็คือตรงศาลพระพรหมเอราวัณนะคะ เลี้ยวซ้ายก็จะไปถนนราชปรารภค่ะเพื่อนๆถนนราชปรารภนี่ก็ไปเข้าได้อีกทางหนึ่งนะคะ ประตูน้ำตลาดประตูน้ำตรงราชปรารภ1นะ เดี๋ยววันนี้เราไม่ได้เข้าไปดูเสื้อผ้าในแพลตินัมนะคะ พาดูของกินค่ะคลิปนี้ มีบริจาคโลหิตวันที่ 7 นะคะ มีนาคม 9 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงครึ่งค่ะ ของขายเยอะกว่าเดิมมากเลยค่ะ จะเป็นพวกกระเป๋านะคะ เสื้อผ้าของใช้แฟชั่นอะไรต่างๆนะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะมาก เมื่อกี้นะคะ ไปลงด้านในมานะคะ ไปลงบันไดเลื่อนลิ้นจะ save หัวเข่านะคะ จะไม่ค่อยลงบันไดเท่าไหร่ ข้างในก็นักท่องเที่ยวเยอะค่ะ ถ้าฝั่งแพลตินัมเนี่ยจะเป็นสินค้าแฟชั่นซะเยอะนะคะ
那对面这边也是有，很可爱有没有？
ของกิน ที่นี่ก็จะเป็นราคาแบบนักท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆก็เขาก็จะติดราคาไว้ชัดเจนนะ เนี่ยค่ะมีเมนูนะคะ จะเน้นเป็นแบบนั่งกินง่ายๆนะคะผัดแล้วก็กินเลย พวกต้มยำนะคะ ผัดไทยอะไรพวกเนี้ย น้ำอ้อยนะคะน้ำอะโวคาโดก็ราคาขวดละ100นะคะ นี่เคบับค่ะ เคบับตุรกีนะคะ กระเป๋า เสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะ160 บาทอันนี้ราคาปกตินะคะราคาเนี้ย ของที่ระลึก นี่งานแบบเป็นงานผ้าไทยค่ะผ้าฝ้ายนะคะ เป็นพวกของฝากของที่ระลึกนะคะแล้วก็ของกินค่ะนั่งทานกันยาวๆนะคะด้านหน้าเนี่ย ส่วนมากจะเขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งทานหน้าร้านได้ค่ะ ราคาก็ติดเอาไว้หมดนะคะ200 300น้ำมะพร้าวนะคะ80 บาทค่ะ เกี๊ยวซ่านะคะซาโมซ่า บาร์บีคิวค่ะ โอ้ตอนนี้ของขายยาวเลยค่ะไปสุดเลยนะ พวกข้าวผัดปลาหมึกข้าวผัดทะเลนะคะ อันนี้เป็นร้านช้างค่ะกางเกงช้างนะคะเสื้อช้าง เป็นผ้าแบบพลิ้วๆลายไทยอะไรพวกนี้นะคะ เสื้อเด็กนี่ร้านของฝากที่ระลึกขายดีนะ ประเทศไทยอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยวจริงๆนะคะ ตอนช่วงโควิดก็เลยกระด้อกระเดี้ยไปเลย พวกผลไม้อบแห้ง ของขายที่นี่จะเป็นเหมือนกันกับที่ตรงหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ จะมีสตรีทฟู้ดอยู่ตรงด้านหน้าเนี่ย เขาจะจัดตลอดนะคะ ราคาของกินแล้วก็ของขายเขาจะสไตล์เดียวกันนะ ก็จะมี food truck ด้วยนะตรงนี้ เผื่อท่านไหนนะคะ จะเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์ก็ สามารถตามคลิปนี้มาได้เลยนะคะ ไม่ขึ้นบันไดเลื่อนก็เข้าไปในแพลตินัมนะคะ มีสกายวอล์กเชื่อม นี่ลิฟต์ออกมาทางแยกประตูน้ำนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศกันนิดนึง ร้อน เมื่อกี้ก็ร่มนะคะ เหมือนฝนจะตกตอนลิฟต์มาถึงประตูน้ำใหม่ๆเนี่ย ตอนแรกอะครึ้มมาก พาราเดียมค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ มีตลาดตอนกลางคืน หากไปทางนี้เป็นถนนราชปรารภนะคะ เพื่อนๆก็เข้าประตูน้ำได้อีกหนึ่งทางค่ะ ราชปรารภ1ไปนะคะ เลี้ยวขึ้นสกายวอล์กยาวๆค่ะ ก็คือหากเพื่อนๆเดินจากเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ สามารถมาแพลตินัมได้เลย คลองค่ะ น้ำลงนะคะ ก็เป็นคลองแสนแสบนะคะ เนี่ยเห็นไกลๆทางนั้นก็คือพารากอนเพื่อนๆน่ะเขาจะ เดินไปจากเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยไปพารากอนก็ไม่ไกลนะคะ เข้าไปในเซ็นทรัลเวิลด์จะมีทางออกไป BTS นะคะ ออกไปแล้วเลี้ยวขวานะคะ เดินไปเรื่อยๆก็จะถึง BTS สยามค่ะ BTS สยามก็เข้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะ ไม่ต้องขึ้นรถหรืออะไรนะคะ เพราะว่ามันจะติด แล้วราคาบางครั้งก็ เราไม่รู้เส้นทางอ่ะรถมันติดมาอยู่นานๆก็จะแพงด้วย นี่ค่ะท่าเรือนะคะ สะพานเฉลิมโลกค่ะ สะพานนี้สวยอ่ะ ตอนเช้าๆถ่ายรูปสวยมาก เดินชมวิวนะคะ ข้างล่างเลยก็เคยพาเพื่อนๆเดินนะ ฝั่งตรงข้ามอะค่ะ ยิ่งตอนที่ โควิดระบาดอะลิศเดินนะคะลิศเดินทั่วเลยอะในกรุงเทพ เป็นช่วงจังหวะที่ลิศได้เดินนะคะแล้วได้เห็นกรุงเทพชัดๆจริงๆอะค่ะ เพราะว่าถนนก็โล่งนะคะ คนก็ไม่ค่อยไปไหน เราก็จะเจอร้านค้าที่เขายังขายอยู่นะคะ ตรงนั้นอึดมากอึดจริงๆค่ะ ต้องยอมใจเขาเลยนะคะ คือเขาก็ยังต้องดิ้นรนอะ ในซอยนะคะใกล้บ้านเลยที่ลิศอยู่อะก็มีคนเสียชีวิตหลายคนมาก คนที่เห็นกันอยู่นะคะ เห็นแล้วก็ตอนนั้นใจหายเนาะเดี๋ยวคนนู้นเป็นคนนั้นเสียอะไรเงี้ยอยู่ใกล้ๆก็มีอะไรเงี้ย เป็นช่วงเวลาที่แบบ สุดๆเลยนะแล้วเราก็ผ่านมันมาได้อะเพื่อนๆ ด้านล่างนะคะ เป็นสวนค่ะ สวนปทุมวนานุรักษ์นะคะ ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์ก็คือบิ๊กซีนะคะบิ๊กซีราชดำริ แล้วก็เนี่ยค่ะเดอะมาร์เก็ตนะคะเดอะมาร์เก็ต Bangkok ข้างในก็มีร้านอาหารนะคะเดอะมาร์เก็ตเนี่ยลิศชอบไป นั่งทำงานอยู่ตรงด้านหน้าค่ะบางครั้งลิศมาที่นี่นะคะแล้วงานลิศยังไม่เสร็จกำลังจะปล่อยคลิปหรืออะไรเงี้ยก็ได้ที่นั่งนะคะจริงๆแล้วห้างอ่ะถ้ามีที่นั่งด้านหน้าเนี่ยแบบดีมากนะดีต่อใจ อย่าง วันนั้นไปพันทิพย์งามวงวานนะคะเขาทำใหม่นะคะ ไปถ่ายตลาดนัดติดแอร์ชั้น8อ่ะตอนนี้เขาเปิดให้ขายวันนักขัตฤกษ์ด้วยแล้วนะคะ ก็เขาทำใหม่ด้านล่างเนี่ยทำเป็นที่นั่งสบายๆเลยค่ะอยู่ทางด้านหน้าห้างนะคะและด้านในเขาก็ยังทำไม่เสร็จนะคะแต่ว่าเรียกว่าเขาน่าจะเพิ่มพื้นที่ให้นั่งมากขึ้นนะคะให้นั่งเล่นนะคะนั่งชิลๆ เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้นะลิศจะปิดคลิปตรงนี้นะคะ แล้วก็ ไปตัดคลิปให้เพื่อนๆชม แล้วก็กินข้าวด้วยอ่ะเริ่มออกจากบ้านมาตอนนั้นมันรู้สึกว่าจะ 11 โมงหรือไงเนี่ยนะคะ ไปหมอชิตค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เขาปิดทางรับส่งผู้โดยสารตรงทางขาเข้าอ่ะรถขาเข้าไปอ่ะเขาจะไม่ไปจอดตรงด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ เขาจะไปจอดตรงทางผู้โดยสารขาออกก็คือเดินทะลุไปด้านหลังอะค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ดูยากอะไรเลย แต่ว่าพอเวลาเพื่อนๆฟังพูดเนี่ยแล้วไม่เห็นภาพอะมันจะดูงงดูยากลิศก็เลย ขนาดลิศเองลิศก็ยังเอ๊ะตรงไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วจุดตรงไหนที่เชื่อมระหว่างรถเมล์ คือไปลงแล้วตรงนั้นแล้วเดินไปรถเมล์ยังไงเผื่อเราไปดึกไงคะไปถึงตี 4ตี 5อะไรพวกนี้มันสับสนมันงงมันมืด ก็เลยไปเดินถ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะ ซึ่งมันง่ายมากเพื่อนๆถ้าดูคลิปนะรู้เรื่องหมดเลยพอลิศเนี่ยจะทำคลิปตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยนะคะ ไปแล้วตรงไหนเป็นจุดที่แบบ MRT ไปยังไงหรือ BTS จากนั้นไปยังไง ขากลับลงรถทัวร์มาแล้วเดินไปทางไหนขึ้นรถเมล์กลับอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ต้องต่อแท็กซี่มันแพง มอเตอร์ไซค์ก็แพง เราก็เดินออกมานะคะ ตามลิฟต์นั่นแหละ มันก็จะไปทะลุออกทางบขส.นะคะรถเมล์ซึ่งก็ไม่ไกลกันหรอกค่ะเพื่อนๆเดินได้ ก็ไปทำคลิปมาให้เพื่อนๆชมนะคะ แล้วก็มาต่อตรงประตูน้ำกรุงทองพลาซ่าแล้วก็ข้ามมาทางนี้มันเป็นเส้นทางที่แบบเดินได้เรื่อยๆยาวๆนะคะ จริงๆเนี่ยถ้าแบตลิศได้หมดลิศจะพาไปถึงตรงทางเชื่อมที่ไป เลี้ยวขวาไปพารากอนนะคะ หรือว่า BTS นะคะ BTS สยาม แต่ว่าพอก่อนเนาะเดี๋ยวแบตหมดค่ะเพื่อนๆ <laughs> ปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะคะ ก็สกายวอล์คเซ็นทรัลเวิลด์บิ๊กซีราชดำรินะคะ เดอะมาร์เก็ตค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามนะคะ มีพลังบวกเยอะๆนะคะ มีพลังร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ